ไอ้ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์มาก่อนครับ
อ๋อตัวนี้
แล้วก็เอามาขุน
อ๋อตัวนี้ต้องสลัดอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับต้องสลัดทำไมครับ
เพื่อเวลา
สวัสดีครับวันนี้เรามาที่ฟาร์มชื่อว่าอะไรครับ
วิเชษฟาร์มครับ
อะไรนะครับ
วิเชษฟาร์มครับ
วิเชษฟาร์มอยู่ที่ไหนครับ
อยู่บ้านยางจมตำบลรำดมอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับ
มีเบอร์โทรไหมครับ
มีครับ 0851040570 ครับ
อีกครั้งหนึ่งครับ
0851040570 ครับ
โอเคนะครับที่นี่เลี้ยงวัวอะไรบ้างครับ
ก็เลี้ยงเกือบทุกสายพันธุ์เลยบราห์มันชาเล่วากิว
โอ้นะครับผู้ชมครับเด็กคนนี้ตอบฉะฉานมากๆเลยครับทำไมถึงเลี้ยงวัวอย่างนี้ครับถามหน่อย
ก็ เลี้ยงให้หลากหลายเพราะมันจะได้แบบเหมือนตลาดต้องการตัวเมียอย่างเงี้ยเราก็มีตัวเมียตลาดต้องการตัวผู้เราก็มีตัวผู้อย่างนี้มันจะได้แบบมีทั้ง
อ๋อ
หลายทางหน่อย
เนี่ยครับผู้ชมครับโอ้ไม่ธรรมดาครับวัวโซนนี้คือวัวฝั่งอะไรครับ
วัวขุนนี่แหละครับตัวเมีย
อ๋อนี่ขุน
ครับ
อันนี้
อันนี้ขุนขายแล้ว
ขุนขายช่างกิโล
ครับ จะเป็นตัวเมียแก่แล้ว
อ๋อนี่ ตัวเมียแก่ขุนขายช่างกิโลนะครับตลาดดีไหมครับ
ก็ดีอยู่ครับ
อ๋อตลาดดีเลยใช่ไหมครับฝั่งด้านซ้ายนี้ก็เป็น
ตัวผู้ขุนหมดเลยครับ
อ๋อตัวผู้ขุนโอ้นี่ตัวใหญ่นะครับ
ครับ
อันนี้วัวชาโลเล่อันนี้ก็ขายเป็นกิโลกิโลละเท่าไหร่ครับที่นี่
ชาเล่ครับ ครับ ช่วงนี้ก็แล้วแต่กิโลละ90กว่าบาท101ก็มีถ้าตัวแบบใหญ่ๆอ้วนๆอย่างนี้
อันนี้คือ101เลยใช่ไหมครับอันนี้เขาทำซื้อไปทำพ่อพันธุ์หรือซื้อไปโรงครับ
ซื้อไปทำไอ้ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์มาก่อนครับ
อ๋อตัวนี้
แล้วก็เอามาขุน
อ๋อตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์มาก่อนแล้วก็เอามาขุน
ครับ ครับ
ตัวนี้กี่ปีแล้วครับพอทราบไหมครับ
ประมาณ3 ขวบกว่า4 ขวบนี่ครับ
อ๋อ
ยังไม่ค่อยโต
ยังไม่ค่อยแก่
ครับ
ยังเป็นพ่อพันธุ์ได้อยู่ไหมครับตัวนี้
ก็เป็นได้อยู่ครับ
เป็นได้อยู่
ได้ขึ้นมาอยู่ในหมู่บ้าน
อ๋อมีผสมพันธุ์ด้วยตัวนี้พอมีราคาไหมครับถ้ามีคนสนใจเนี่ย
ก็ เปิดไว้ที่65,000
65,000นะครับก็ถ้าใครสนใจก็โทรมาต่อรองได้โดยตรงเลยนะครับผู้ชมครับ65,000ขวามือนี่ก็เป็นวัวเขาเรียกว่าอะไรครับดำๆเนี่ย
วากิวครับ
อ๋อนี่วากิวอันนี้ก็เอามาขุนเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ยครับผู้ชมครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
16ครับ
16 ปีนะครับผู้ชมเนี่ย16 ปีนะครับกับการเป็นนายฮ้อยนะครับ ด้านซ้ายนี่ก็เป็นวัวขุนเหมือนกัน
วัวเพิ่งเอาเข้าครับยังไม่ถึงอาทิตย์ยังไม่ถึงเดือน
อ๋อเพิ่งเอาเข้ายังไม่ถึงอาทิตย์นะครับเอามาขุนขายเหมือนกันใช่ไหมครับตัวนี้ ทำไมถึงเลี้ยงวัวครับผมถามหน่อย
ก็ พ่อแม่ คือเป็นอาชีพเก่าของพ่อแม่ไงก็เลยผมชอบด้วยชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เลยครับ
ชอบตั้งแต่เด็ก ชอบมากไหมครับอาชีพนี้
ชอบมากครับ
<laughs> ชอบมากแล้วมีความสุขกับการได้เลี้ยงวัวได้ทำธุรกิจแบบนี้ไหมครับ
มีครับ
มีไม่ธรรมดาเลยครับทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก็ตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่เล็กๆเลย
ตั้งแต่เด็กๆเลยครับผู้ชมเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเลยครับเราเจอนายฮ้อยเลือดร้อยแล้วผู้ชมไม่ใช่วัวเลือดร้อยนะครับนายฮ้อยเลือดร้อยนะครับด้านซ้ายมือนี่คืออะไรครับเนี่ย
ก็รุ่นเล็กที่ขายแล้วแต่เอาไปส่งเย็นนี้แหละครับ
อ๋อ
ขายหมดแล้วครับ
อ๋อคือนี้คือขายหมดแล้ว โอ้โหผู้ชมครับนี่คือขายหมดแล้วนะครับ ด้านซ้ายนี่คือวัวที่พักเตรียมส่งใช่ไหมครับโอ้
ครับแต่พวกไอตัวนี้จะเอาไว้อันนี้พอคอกเนี่ยแม่นี้กับแม่เนี่ยแม่ลูก
อ๋อนี่คือแม่ลูกของคอกเราเลย
ครับ
เนี่ยครับผู้ชมนี่คือแม่ลูกของคอก อันนี้ถ้ามีคนสนใจล่ะขายไหม
อันนี้
ยังเนาะ
ยังครับ ครับ
ยังนะเก็บไว้ทำพันธุ์ก่อนใช่ไหมครับโอ้โหครับผู้ชมตอนนี้มีวัวกี่ตัวอยู่ที่คอกครับเนี่ย
ประมาณ30กว่า
30 กว่าตัวนะครับโอ้อันนี้สวยนะครับเนาะ เนี่ยครับอันนี้คือ
อันนี้ลูกของอูโด
ลูกของอูโดสอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันด้านในครับทั้งนั้น
มากกว่านี้ก็ได้
ผู้ชมครับเดี๋ยวผมพาผู้ชมไปดูลูกของอูโดสนะครับกี่ปีแล้วครับตัวนี้
ประมาณ8 เดือน9 เดือนครับ
8 เดือน 9 เดือนนะครับเนี่ยครับผู้ชมแสดงว่าทำเองทุกอย่างที่นี่ เนี่ยผู้ชมครับ เนี่ยครับ นี่คือวัวชาโลเล่อันนี้คือลูกของ
อูโดครับ
อูโดสนะครับเพศอะไรครับตัวนี้
เพศเมียครับ
เพศเมีย กี่เดือนแล้วครับตัวนี้
8 ถึง 9 เดือนครับ
8 ถึง 9 เดือนนะครับนี่คือของลูกของอูโดสนะครับ โอ้โห ได้พ่อมาเต็มๆเลยเนาะตัวนี้
ครับ
ต้องรอดูตอนโตอีกนิดหน่อยนะครับว่าจะสวยหรือเปล่า
แม่ก็ผสมแล้ว
แม่ผสมแล้วใช่ไหมครับแม่ผสมอะไรไปครับตัวนี้
ผสมฟรอนเช็คครับ
ฟรานเช็ค
ครับ
นี่ครับผู้ชมครับโอ้คอกนี้ไม่มีกลิ่นเนาะ
ครับ
ทำไมถึงไม่มีกลิ่นครับผมแปลกใจเลย
ก็ มันน่าจะอากาศถ่ายเทดีหรือเปล่ามันเลยไม่ค่อยมี
เนี่ยครับใช่นะครับผู้ชมดูคอกที่ผมไปหลายๆคอกแล้วถ้ามันสูงมันจะไม่เหม็นนะผู้ชมนะพื้นจะแห้งนะผู้ชมดูครับ พื้นมันจะแห้งนะเนี่ย นี่ครับพื้นมันจะแห้งนะครับแล้วก็จะไม่มีกลิ่นขี้วัวนะครับเนี่ยฮะ คอกนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับคอกอย่างเงี้ยฮะ
ประมาณแสนกว่าบาท
100,000 กว่าบาทนะครับก็ใช้ ไม้กับ
สังกะสีต่อหมดน่าจะหมดค่าสังกะสีแพง
<laughs> น่าจะหมดค่าสังกะสีแพงนะครับผู้ชมเนี่ยครับอันนี้คือลูกของ
อูโดครับ
อูโดสนะครับเนี่ย
เป็นสัตว์แล้วรอบหนึ่งแต่ผมไม่กล้าผสมมันเล็กเกินไป
อ๋อเป็นสัตว์แล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ยังไม่กล้าผสมโอ้
ครับ
แก่แดดดูยิง ยังไม่กล้าผสมไหมมันเล็กเกินไปเนาะ
ครับ
เนี่ยผู้ชม
อย่างน้อยก็สักขวบหนึ่ง
โอเคนะครับ
ขวบกว่าๆเนี่ยผสมได้
อ๋อเราดูสัตว์ป่วยเป็นไหมครับดูอาการออกไหม
ดูครับออกครับ
อ๋อ ดูออกใช่ไหมครับ มีด้านไหนไหมครับที่มีวัวอยู่
อะไรครับนี่ครับตอนนั้น
ฝั่งนู้นใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปชมด้านนู้นครับผู้ชมครับเป็น
ครับ
คอกใหญ่เลยฝั่งนู้นนะครับ นี่คุณพ่อใช่ไหมครับ
ครับผม
กำลังทำอะไรอยู่ครับนี่
ใส่ หัวอาหาร
อ๋อให้กินหัวอาหารอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใส่กับข้าวโพด
ใส่กับข้าวโพดไอในมือนั้นคืออะไรครับ
อาหารหัวอาหาร
หัวอาหาร มีอะไรบ้างครับตรงนี้
มันพวก
มีมันมี
มีอะไร
ข้าวโพดไหมครับ
กากปาล์ม
กับปาล์มกับ อะไรรำ
อ๋อ
น่าจะส่วนผสมเขาหลายอย่างอยู่
อันนี้ก็วัวกินอาหารขุนใช่ไหมครับ
ครับก็ รุ่นเล็ก
รุ่นเล็กนะครับผู้ชมในกินเนเปีย
โคตร
ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดสับนะครับ แล้วก็มีฟางด้านนู้นครับผู้ชมนู่นครับฟางด้านนู้นนะครับตัวนี้ก็เป็นอาหารขุนของวัวนะครับ การเลี้ยงวัวขุนเนี่ยต้องมีอาหารแบ่งแยกเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างเช่นวัวอันนี้ก็เรียกวัวตัวเล็กใช่ไหมครับต้องให้กินประเภทไหนครับพวกนี้
ประเภทแบบประมาณข้าวโพดสับหญ้าสับประมาณเนี้ยแล้วก็โรยอาหารข้างบนนิดหน่อยไม่ต้องให้กินเยอะเท่าวัวขุน เพราะวัวขุนรุ่นใหญ่ขนาดนี้แล้ว
ครับผมแต่ถ้าวัวรุ่นใหญ่ก็จะกิน
จะกิน
อาหารเยอะ
อาหารเยอะจะกินอาหารมากกว่าวัวรุ่นเล็กก็จะทำให้สร้างกล้ามเนื้อสร้างเนื้อได้เร็วกว่า
โอ้โอเคเลยครับถ้างั้น เนี่ยครับผู้ชมครับนี่แค่เรียกประสบการณ์ตรงเนาะนี่ครับประสบการณ์จากการลงมือทำนะครับขอบคุณครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ขนฟางไปให้วัวครับ
อ๋อผู้ชมครับไป
โอ้
เดี๋ยวตามนายฮ้อยไปเลยครับทำเองกับมือนะครับ ทำทุกวันไหมครับอย่างนี้
ทุกวันครับ
ทุกวันนะครับ
เช้าเย็น
เช้าเย็นเลยใช่ไหมครับโอ้โหแสดงว่าไม่ค่อยมีเวลาได้เล่นเกมนะเนี่ย <laughs> มีไหมครับ
ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ
ไม่ค่อยได้เล่นไหมครับ
ส่วนใหญ่ก็ดูแต่ YouTube เหมือนกันดูแต่เกี่ยวกับวัว
ส่วน อ๋อดู YouTube เกี่ยวกับวัวนะครับโอ้ขยันจริงๆครับผู้ชมครับ แล้วเวลาไปตัดหญ้าก็ตัดเองด้วยใช่ไหมครับ เนี่ยผู้ชมครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
คือข้าวโพดสับครับ
ข้าวโพดสับอันนี้ทำเองไหมครับ
ไม่ครับอันนี้ชื่อเขาเจ้าหมดก่อน
อ๋อซื้อเขาใช่ไหมครับ นี่ครับก็ให้อาหาร วัวนะครับนี่ครับมีการเอาเชือกออกนะครับ โอเคลุยเลยครับ นะครับเขาบอกทุกครั้งว่าอาชีพนี้นะครับเป็นอาชีพที่เขามีความสุขนะครับผู้ชมไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ช่างนะถ้าเรามีความสุขเราก็จะทำมันได้ดีนะครับ เหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยนะว่านะครับ อ๋อต้องสลัดอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับต้องสลัดทำไมครับ
เพื่อเวลามันกินมันก็จะได้แบบดึงไปทีละนิดทีละนิดถ้ามันดึงไปอย่างนี้มันก็ตกไปหมดเลย
เนี่ ยผู้ชมครับเนี่ยครับถ้าไม่ทำก็ไม่รู้ใช่ไหมครับนี่ เนี่ยผู้ชมถ้าเป็นผมผมก็จะวางงั้นแหละครับผมก็จะไม่สลัดนะครับเพราะผมไม่รู้ครับแต่ว่าเขารู้นะครับว่าเขาต้องสลัดนะครับเนี่ยผู้ชม มันบางอย่างมันเป็นเทคนิคง่ายๆนะที่เรามองข้ามกันไป แต่ผมว่าหลายๆคนที่เลี้ยงวัวก็จะรู้ดีเกี่ยวกับสิ่งนี้นะครับ แต่สำหรับผมเองก็เพิ่งรู้วันนี้แหละครับเนี่ยรู้จากเด็กอายุ16ปีเนี่ยแหละครับว่าการที่เราเอาฟางมาเราต้องสลัดมันด้วยนะครับผู้ชม โอเคนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับ เทคนิคแล้วก็วิธีการดีๆวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดี
ใส่ชื่อภูมิวันนี้เลย
อันนี้คือ
ฟางครับ
ฟางไว้ให้วัวกินทั้งปีเลยใช่ไหมครับตัวนี้
ครับ
โอ้ไม่ธรรมดาครับผู้ชมครับด้านซ้ายนี่คือคอกอะไรครับเนี่ย
ก็ไว้วัวพักขึ้นไปเหมือนกันอันนี้ก็ขายหมดแล้วเหมือนกัน
อ๋อนี่ขายหมดแล้วใช่ไหมครับโอ้ไม่ธรรมดาเลยครับ ทำมากี่ปีแล้วครับอาชีพนี้ตั้งแต่เกิดเนาะ
ครับ
มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีเกี่ยวกับพวกโรคระบาด
โรคระบาด
พวกแบบ มือ แบบพวกเท้าเปื่อยอะไรเงี้ยปากเปื่อยเท้าเปื่อย
ครับผมเราพอที่รักษากันเบื้องต้นได้ไหม
รักษาได้
โอ้คอกนี้เดินไฟเดินอะไรเรียบร้อยเลยนะครับผู้ชมหมดเท่าไหร่ครับคอกขนาดนี้นะครับ
แสนกว่าบาทเหมือนกัน
แสนกว่าบาท
อันนี้เพิ่งทำใหม่
อันนี้เพิ่งทำใหม่ใช่ไหมครับเนี่ยเพิ่งต่อมาใหม่นะครับ ด้านหลังก็ให้วัวเอาไว้เดินเล่นใช่ไหมครับ โอ้พื้นที่กี่ไร่ครับนี่
5 ไร่กว่า
5 ไร่กว่านะครับผู้ชมนี่เป็น เขาเรียกว่าธุรกิจครอบครัวเนาะ นะครับธุรกิจครอบครัวที่จากรุ่นปู่เลยใช่ไหมครับ
ครับตั้งแต่รุ่นปู่แล้วก็
รุ่น
มารุ่นพ่อแล้วก็รุ่นพ่อผมแล้ว
แล้วผมจะมีลูกก็จะเป็นรุ่นหลานอีก <laughs> รุ่นเหลนเลยนะครับผู้ชมเนี่ยครับคือธุรกิจครอบครัวจริงๆนะครับที่ส่งกันมาเป็นทอดๆนะครับผู้ชม แล้วได้ปลูกหญ้าปลูกอะไรบ้างไหมครับ
มีจะไปที่ข้างในสวนจะปลูกข้างในนั้นน่ะนั่นประมาณตรงบ้านสีแดงแล้วก็ข้างๆ
อ๋อ
อันนี้เพิ่งจะปลูก
อันนี้เพิ่งจะปลูกเนเปียนะครับ อ๋อเนเปียเพิ่งปลูกใช่ไหมครับนี่
ครับเพิ่งปลูกเนี่ยเพิ่งปลูกเมื่อเช้าเลยเนี่ย
อ๋อ
เพิ่งขุดเมื่อเช้าเลยเนี่ย
เนี่ยสดๆร้อนๆครับผู้ชมนี่เพิ่งปลูกเมื่อเช้านะครับอันนี้ปลูกเล่นๆก่อนใช่ไหมครับยังไม่เอาจริงนะ
ครับ ที่ไม่ที่ใหญ่อยู่ข้างในประมาณ5 ไร่ปลูกข้างใน
อ๋อปลูก 5 ไร่เลย
ครับข้างใน
อ๋อเขามีหญ้าตั้ง5 ไร่นะผู้ชมเขาไม่ได้มีแค่นิดหน่อยแค่นี้นะครับมีตั้ง5 ไร่นะครับเนี่ยครับก็เป็นความสุขของนายฮ้อย นะครับอายุ16 ปีนะครับผู้ชมที่ชอบการ ซื้อขายวัวเมื่อกี้ไปซื้อวัวมาได้กี่ตัวครับ
6 ตัวครับ
6 ตัว วันหนึ่งมีซื้อวัวเข้ามาในคอกประมาณกี่ตัวครับ
10 20ก็มีครับ
10 20ก็มี
เหมือนพวกตัวนี้ก็เพิ่งซื้อมาแล้วก็ขายไปเมื่อเช้า
อ๋อซื้อมาแล้วขายไปเมื่อเช้ามีคนมารับถึงที่เลยใช่ไหมครับ
อันนี้ไปส่งครับแต่บางเจ้าก็มารับถึงที่
ไปส่ง อ๋อบางเจ้าก็มารับถึงที่เนี่ยครับผู้ชมครับ สุดท้ายนี้อยากให้เรานะครับทิ้งท้ายถึงคนที่อยากจะ มีความฝันของเราหน่อยมันต้องมีอะไรบ้างองค์ประกอบในการทำให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ก็คือ ต้องมีทุนประสบการณ์แล้วก็ความชอบเลยที่ความชอบคือสำคัญที่สุด ต้องชอบจริงๆรักจริงๆถึงเลี้ยงได้ครับ
โอเค ต้อง
นี่
ชอบมากเลยใช่ไหม <laughs> ผู้ชมครับผมย้ำทุกครั้งนะครับว่าเด็กคนนี้เนี่ยชอบอาชีพนี้มากๆเลยนะครับแล้วการเรียนเป็นไงบ้าง
ก็
ก็เก่งใช้ได้
ปานกลาง
ปานกลางไปด้วยกันได้กับอาชีพนี้โอเคนะครับสุดท้ายนี้ก็อยากให้นะครับผู้ชมทุกท่านนะครับก็ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ถ้าใครอยากซื้อขายวัวก็โทรมาหา นายฮ้อยอายุ16 ปีเราได้เลยนะครับเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งครับ
0851040570ครับ
โอเคนะครับโทรได้ตลอดเลยเนาะ
ครับ
โอเคนะครับยินดีไปซื้อถึงที่
ครับ
แล้วก็โทรมีไลน์มีอะไรก็เบอร์เลยใช่ไหมครับโอเคนะครับสุดท้ายนี้ผมก็นะครับอยากให้ทุกคนนะครับมีความสุขการรับชมอาชีพที่เป็นทางเลือกและเป็นรายได้หลักของครอบครัวนะครับเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ